ครับสวัสดีครับพี่น้องปอปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับโดยมีกับผมครับนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมือครับแต่ละมือก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากต้อนพี่น้องปองไปกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับ นี่ครับพื้นที่ของการเฮ็ดนาปังทั้งเบิดยี่สิบไร่ครับพี่น้องครับ สำหรับสิบหกไร่แรกครับพี่น้องครับสิทำการเกี่ยว ในวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนอีกสี่ไร่ที่เหลือครับพี่น้องครับนั่นทั้งผลเนาะเป็นแปลงสาธิตครับ เขียวๆนะครับ กำลังถอกกำลังซุ่มอยู่หันครับเอาครับรายละเอียดต่างๆของงานเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในพื้นที่ สิบหกไร่นะครับสีทำการเกี่ยว และสีทำการจัดงานครับแฮปปี้การเกษตร Happy Field Day รวมพลคนทำนาครั้งที่หนึ่งครับวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เบื้องต้นเรียนเชิญพ่อพี่น้องป้องไปทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับมาร่วมงานในครั้งนี้และนอกจากนั้นนะครับเป็นมือเกี่ยวเข่านะครับในพื้นที่ สิบหกไร่หม่องนี้เนาะ แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับมาเว่าจาให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับสำหรับนี่ครับผม ไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเป็นข้าวเจ้านาปังครับเป็นสายพันธุ์ ที่ได้รับการตอบรับนะครับจากพ่อพี่น้องป้องปายมากที่สุดเลยขณะนี้นะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่ผู้ขานุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ ได้ออกคลิปหลายๆคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ไก่ทองคำแปดเก้านะครับอยู่แปลงต่างๆ ให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนะซึ่งผลปรากฏว่าพ่อพี่น้องให้ความสนใจเป็นอย่างหลายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับ มีพ่อพี่น้องป้องปายนะครับอยากได้เข่าหน้าปัง เข่าเจ้าสายพันธุ์นี่นะครับไปใส่นะครับ ในการเฮ็ดนาปังฤดูกาลต่อไปเนาะครับเนาะเนื่องจากว่าเป็นสายพันธุ์เขานะครับที่มีการพัฒนานะครับ เฮ็ดให้ลำต้นแข็งแรง เฮ็ดให้แตกกอได้ดีนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับผลผลิตนี่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งพัน กิโลต่อไร่นะครับสบายๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับผลผลิตเนาะซึ่งบางคนก็ได้ตันสองตันสามตันสี่ ตันห้าตันหกนะครับ ซึ่งก็เป็นเขานะครับที่เฮ็ดผลผลิตนะครับให้พ่อพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ลืมตาอ้าปากได้นี่เนาะครับสำหรับไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยนี่ครับนี่นี่ เอาเข้ามาเบิ่งทั้งนี้ครับ นี่ที่ผมว่าซีไลนะครับนี่เนาะ กำลังถอกกำลังซุ่มเลยทีเดียวนะครับสำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับซึ่งเป็นแปลงสาธิตเนาะครับเนาะ ในจำนวนสี่ไร่น้ำกันนะครับ เอาเฮาจึงมาเบิ่งกันในโอกาสต่อไปนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับเฮาสิมาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแปลงนี้เนาะ ปาดเบิ่งห่วงครับเออสำหรับไฮหน้านี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ปาดนี่ครับเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่ จับที ห่วงใหญ่ห่วงยาวครับอืม แล้วก็สม่ำเสมอกันครับพี่น้องครับนี่แมนเบิดเลยครับนี่ ซึ่งภาพอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับเพราะว่าเศร้าอยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็เว่าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันนะครับว่าแปลงนี้ เป็นแปลงสุดท้ายนะครับของการที่สิได้เกี่ยว สำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆแปลงเพิ่นเกี่ยวไปเบิดแล้วครับ เหลือแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับสำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับ ครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี้นะครับ ไปทำการเพาะปลูกอยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับผมได้จัดงานครับรวมพลคนทำนานะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และก็นอกจากนั้นนะครับเป็นมือเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะครับ เป็นมือตุ่มโฮมของพี่น้องป้องปายนะครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ของแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เอฟ ซี ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับ รวมไปถึงพ่อพี่น้องป้องปายนะครับผู้ที่มีความสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเฮ็ดนาปังเนาะ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับผู้ที่มีความสนใจ อยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี่ครับไก่ทองคำแปดเก้า ไปเพาะปลูกนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับก็อย่าลืมก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเหลือแปลงสุดท้ายแล้วครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับกับประสานงานมากกันแล้วกันนะครับแล้วก็มาร่วมการร่วมงานน้ำกันเด้อนะครับสำหรับมื้อนั้นครับ อาหารและก็เครื่องดื่มฟรีตลอดงานนะครับและนอกจากนั้นนะครับ ยังมีของสมนาคุณนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานเนาะ และก็นอกจากนั้นนะครับยังมีบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับเพิ่นมาจัดจำหน่ายสินค้านะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวปลูก นาปังนาปีนะครับเรื่องของปุ๋ยเรื่องของฮอร์โมนนะครับเรื่องของเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ กลับมาร่วมโตกันอยู่ในงานนี้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชื่องานครับแฮปปี้การเกษตร Happy Field Day รวมพลคนทำนาครั้งที่หนึ่งนะครับเอาสามารถสอบถามรายละเอียด อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใดที่มีความสนใจสำหรับข้าวปลูกสายพันธุ์นี้เนาะศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับเอาฝ้าวแน่จักหน่อยเด้อนะครับสิเบิดก่อนเนาะสำหรับไก่ทองคำแแปดเก้า นะครับพี่น้องครับเบิ้งแน่นี่ครับเบิ้งแน่ห่วงเบิ้งแน่ครับพี่น้องนะครับเอาท้ายสุดนะครับฝากไว้พี่น้องป้องไปกันแล้วกันนะครับในการกระจายข่าวไปนะครับสำหรับข่าวสารที่ผมบอกจะไปเรียบร้อยแล้วนะครับอีกครั้งนึงครับรวมพลคนทำนาครับ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บู๊ยเบิ่งแน่ครับพี่น้องครับห่วงปาดนี่เป็นตาสอนให้ครับผม